แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ นายกเศรษฐาได้แจ้งข่าวเรียกประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ท่าอากาศยานทหารกองบินสอง ดอนเมืองกรุงเทพนะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้พูดถึงความคืบหน้า โครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทว่าเป็นไปตามที่เคยบอกก่อนหน้านี้ ว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตแต่ไม่แน่ใจว่ากำหนดเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้กำหนดวันก็คาดว่าน่าจะภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ตามที่เคยบอกไปคือก่อนสงกรานต์ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงการบุกจับบ่อนบางใหญ่ที่ยังคงมีกระแสข่าวว่ามีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องว่าเรื่องบ่อนเป็นเรื่องใหญ่วันนี้ตนเองได้เดินทางไปที่สน.ลุมพินีก็ได้กำชับแล้วเรื่องนี้ ซึ่งเรารับไม่ได้และผิดกฎหมายแต่ตนเองไม่ได้ก้าวก่ายว่าจะเป็นนักการเมืองคนใด เพราะยึดตามหลักกฎหมายมากกว่าจะเป็นของใคร เมื่อทำผิดก็ต้องจับ ส่วนที่มีการกล่าวหานายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มีความสนิทสนมกับเจ้าของบ่อนที่ถูกจับ นายกก็แสดงความคิดเห็นว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณชาดาด้วย และตรงนี้ไม่ต้องกำชับอะไร เชื่อว่าทุกคนรู้หน้าที่ของตนเอง ฝ่ายความมั่นคงและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็รู้ว่าหากสาวถึงใครก็ต้องมีความผิด แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายชาดาด้วย เพราะคนเรารู้จักกับคนเยอะเหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้จักกันแล้ว พอคนหนึ่งทำผิดและจะบอกมีส่วนเกี่ยวข้องมองว่าไม่แฟร์เท่าไหร่ และตนเองก็ไม่ได้ไปก้าวก่าย และจะไม่สอบถามนายชาดาด้วย เพราะเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องดำเนินการสืบสวนนะคะ ชัดเจนแล้วนะคะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน เป็นผู้อัปเดตความคืบหน้าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเองว่าจะเรียกประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้คือก่อนสงกรานต์นี้แน่นอนนะคะ อัปเดต ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด